28 เมษายนของทุกปีก็จะเป็นวันครบรอบเหตุการณ์กรือเซะผ่านมาปีนี้นะฮะเพราะว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2547
ค่ะ
นะครับก็ครบ 8 ปี
ค่ะ
คือจริงๆเหตุการณ์นี้เนี่ยน่าจะเทียบเคียงได้ถ้าเป็นระดับโลกก็คือเหตุการณ์ที่
911
ในวันหรือว่าวินาศกรรมที่เกิดขึ้นนะครับการนำเสนอข่าวในเชิงนี้เนี่ยไม่ได้เพื่อเป็นการตอกย้ำว่า มันสูญเสียหรือว่าเห็นด้วยกับแนวทางที่สุดโต่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่ามันคือเป็นการแสดงให้เห็นว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องราวแล้วก็ความสูญเสียในระดับนี้เกิดขึ้นมา
ค่ะอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นกรณีของนำเครื่องบินไปชนตึก
ค่ะ หรือว่ากรณีนี้ก็ตาม อยากให้คุณผู้ชมย้อนนึกไป 8 ปีที่แล้ว มัสยิดกรือเซะแห่งนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นศูนย์รวมชุมชน มีผู้คนเข้าออกมาทำละหมาดมากมาย รวมทั้งข้างๆมีศาลเจ้าด้วย บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความสงบ ความสุข มีรอยยิ้มเกิดขึ้น แต่ 8 ปีผ่านไป บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนไปมากนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนั้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ต้องยอมรับว่าก็ทุกคนเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายใจแต่พอถึงเหตุการณ์ที่มีการรำลึกครบรอบเรื่องของกรือเซะทีไรเนี่ยนะครับชาวบ้านก็ออกมาแสดงความคิดเห็นสำหรับปีนี้เนี่ยว่าอยากจะขอร้องเรื่องของการนำเสนอข่าวว่าบางทีอย่าไปสร้างหรือว่าอย่าไปขุดคุ้ยทำให้เกิดความกังวลหรือว่า
กระทบ
ทำรายงานในลักษณะว่ามีความเคลื่อนไหวเตรียมที่จะก่อการในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่ามันส่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณcphakawat โฉมศรีครับ
เหตุการณ์ที่กรือเซะถูกเชื่อมโยงเข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานี แม้ว่าคดีนี้ศาลจะมีคำสั่งสิ้นสุดการไต่สวนไปแล้ว แต่การให้ข่าวของสื่อมวลชนเมื่อใกล้ถึงวันที่ 28 เมษายนของทุกปีเมื่อไหร่ ก็จะมีการนำเสนอข่าวสารความรุนแรงที่เตรียมจะเกิดขึ้นในพื้นที่ทุกครั้ง และอาจนำไปสู่การสร้างข่าวลือ ก่อให้เกิดความแตกแยกชิงชังระหว่างญาติหรือชุมชนกับเจ้าหน้าที่รัฐ สร้างความยากลำบากในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ขึ้นไปอีก ทั้งที่พยายามจะกระชับความสัมพันธ์ เพื่อปิดช่องว่างของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ และพยายามลืมเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในจังหวัด ย้ำรอยแผลให้กับชาวบ้าน
ผมไม่อยากให้ พูดถึงในอดีต ไม่อยากให้ไปย้อนกลับไปในอดีตว่าวันนี้วันอะไรวันอะไรเนี่ย ซึ่งเขาลืมไปแล้วอะนะ
ครับ
เขาลืมไปแล้วเพราะว่าชาวบ้านก็ไม่เคยสนใจเรื่องนี้ นะ ผมอยากให้ คิดว่า วันนี้กับพรุ่งนี้จะทำไงกับชาวบ้าน เรื่องความปลอดภัย วันต่อไปข้างหน้า ในอดีตผมว่าไม่ต้องไป ย้อนกลับมา มันไม่มีประโยชน์อะไร 28 เมษาก็วันครบรอบกิเซก็ธรรมดาธรรมดาฮะ เราก็วางกำลังของเรา แล้วก็วางกำลังของเราปกติที่เคยทำมา
ผลกระทบที่ตามมาจากเหตุการณ์นี้คือการท่องเที่ยวของปัตตานี นางศิรวีวาเลาะผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า
นะคะ
แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นมาเลเซียและสิงคโปร์
ก็คืออยากจะให้ปีนี้ มาร่วมกันก็คือนะคะมาหาท่าน
เข้ามาชมและสักการะสถาปัตยกรรมสองสไตล์ที่ตั้งอยู่ติดกันนั่นคือมัสยิดกรือเซะและศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว
ประธาน
แต่สถานการณ์ข่าวของวันที่ 28 เมษายนทุกปี สร้างความยากลำบากในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดซึ่งเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจชุมชนมุสลิมที่นี่
คนที่เขาไม่ได้ลงมาในพื้นที่หรือว่ามาเห็นจริงๆเนี่ยนะคะก็อาจจะมองว่ามันค่อนข้างที่จะยาก
ครับ
เพราะว่าเรานอกจากที่จะต้องอธิบายหรือว่าทำความเข้าใจกับประชาชนกับชุมชนในเรื่องของการส่งเสริมการบริหารจัดการเรื่องท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ยังต้องมานั่ง ดูว่ากลัวว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรู้สึกกลัวจะไม่มาเพราะเรื่องของสถานการณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยมาจับเข่าคุยเลยค่ะกับชุมชนโดยเฉพาะตันหยงดูโละซึ่งเป็นจุดที่คล้ายๆกับเป็นศูนย์กลาง
ครับ เช่นเดียวกับนายมูฮัมหมัดปาเลสโลหะสันผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ประจำจังหวัดปัตตานีบอกว่าอยากให้ประชาชนชั่งน้ำหนักการรับข่าวสารและวอนถึงสื่อมวลชนนอกพื้นที่ขออย่าพยายามสร้างกระแสหรือฟื้นเหตุการณ์ที่จะเป็นการซ้ำเติมชาวบ้านยิ่งกว่านั้นยังสร้างความยากลำบากในการทำงานของสื่อมวลชนในพื้นที่อีกด้วยเนื่องจากชาวบ้านเบื่อหน่ายกับการนำเสนอที่บิดเบือนสร้างความแตกแยกและยังทำให้รายได้ที่ได้มาจากการท่องเที่ยวต้องหยุดชะงักลง
แต่บางครั้งพอถึงสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ย ก็มีการปลุกกระแสอยู่ตลอด จากแหล่งข่าวจากทางราชการบ้างว่าจะมีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ ในขณะเดียวกันก็ทางสื่อเองเราก็ พอมีข่าวกระแสนั้นก็เอามา เชื่อมโยงว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เลยมีการเจาะประเด็นหลายๆเรื่องขึ้นมานะ ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบางครั้งก็แสดงออกความไม่พอใจเหมือนกันนะฮะ ว่า หมู่บ้านเขาอยู่ดีๆอยู่อย่างมีความสุขแล้ว แล้วมาสร้างกระแสกรือเซะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผลกระทบที่ผมเห็นชัดมากที่สุดก็คือ บริเวณ รอบๆของมัสยิดกรือเซะนะฮะเพราะชาวบ้าน ตรงนี้ประมาณสัก 20-30 หลังคาเรือนเนี่ยเขาขายอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านของชำร่วยแล้วก็ น้ำชากาแฟ พอในช่วงเดือนเมษาเนี่ย เขาระบายกับผมตลอดเลยว่า เขาขายไม่ได้ นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียก็ไม่มาจากต่างจังหวัดไม่มา
ถ้าพูดถึงการนำเสนอข่าวนายมูฮัมหมัดปาเลสอยากย้ำเตือนถึงหลักจริยธรรมต่อสื่อมวลชนนอกพื้นที่ว่าควรคำนึงถึงความสูญเสียของชาวบ้านในระยะยาวด้วยยังมีอีกหลายแง่มุมที่ควรนำเสนอเพื่อสร้างให้สังคมไทยน่าอยู่ยิ่งขึ้น ดนัยรัตน์ พิลาไลยถ่ายภาพ cphakawat ชมศรีเดลินิวส์ทีวีรายงาน
รายงานจากคุณcphakawatชมศรีด้วยนะคะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าตรวจสอบอุบัติเหตุเกิดขึ้นในหลายท้องที่มีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตด้วยค่ะ